สวัสดีครับทุกคน โอเค ต
เรียกพลังเรียกพลัง
บมือได้พลังงาน โอเค วันนี้ ให้มาไลฟ์สั้นๆนะครับทุกคน วันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย แล้วก็คนนี้ สังคมต้องรู้จัก โลกต้องรู้จัก เพราะว่า train คนมาแล้ว ได้ TikTok ละเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก นี่แหละเราไลฟ์ทีสี่ช่องทางพร้อมกัน IG ด้วย
อ่า
IG ยังวันนี้ได้สาม
เอาวันนี้ได้สามแต่ IG นี่สบายมาก
สบายสบาย
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
โอเค ผมก็ตอนนั้นไลฟ์ตอนแรกๆแล้วไลฟ์เล่นๆสนุกสนุกเสร็จแล้วก็กระลุงอ่ะไม่รู้ไม่ได้ทำอะไร เสร็จแล้วก็เฮ้ยเราขายของดีกว่าแม่งขายได้เว้ยขายดีด้วยขายเป็นบางทีก็เป็นล้านหลายล้านก็มีอะไรเงี้ยก็แบบ อันนั้นอยู่ยุค10 ปีที่แล้วนะใน Facebook ตอนนี้ก็มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับตอนนั้นก็ไม่มีดาราอะไรมายุ่งเลยในเนี้ยเพราะดาราเขาเนี่ยนิยมไปออกรายการทีวีแล้วก็แบบต้องกล้องใหญ่ๆกล้องตัวละล้านแสงชัดๆเป็นห้องส่งสตูดิโอตอนละแสนตอนละ200,000แล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นกล้องแบบกระจอกกระจอกเขาจะไม่อยากออกอะไรเงี้ยดูมันบ้านๆเอ้ยไม่มาหรอกออนไลน์ไม่มีทางมาตอนนี้มากันใหญ่ครับผมออนไลน์
ใช่ใช่ ใช่ <laughs> ดาราทุกคนมาเลย
นะโอเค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  <laughs> สรุปนะ พี่จะบอกความ บอกอันนี้เข้ากับที่อคินกำลัง โค้ชอคินอ่ะ อันนี้เราต้องแบบ แล้วเป็นอะไรที่ผมสอนมาตลอด เวลาเปลี่ยนเวลาเราต้องการเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีพีระมิดแบบนี้5 step 5 5เปลี่ยนความเชื่อเนี่ย step ที่2พอเปลี่ยนความเชื่อปุ๊บ step 3 4 5เปลี่ยนได้หมดเลยเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนการพูดเปลี่ยนอะไร ส่วนใหญ่มันจะไปเปลี่ยนการกระทำก่อนข้างใต้หมดเลยนะแต่ว่า เลเวลที่เปลี่ยนเราได้หมดเลยอ่ะ เข้าใจป่ะเปลี่ยนการกระทำมันก็ต้องเหนื่อยมันต้องเปลี่ยนเยอะๆเข้าใจป่ะมันเข้าใจว่าพีระมิดมันจะอยู่ไอ้ตัวข้างล่างๆมันจะกองใหญ่ๆมันจะต้องใช้เยอะๆแต่ข้างบนเนี่ยเปลี่ยนนิดเดียวแล้วเปลี่ยนข้างล่างทั้งหมดเลย มันคือเปลี่ยน identity identity คือเปลี่ยนตัวตนเปลี่ยน being เข้าใจป่ะเปลี่ยนความเชื่อนี่อันดับ2ถ้าเปลี่ยนความเชื่อเนี่ยข้างล่างได้หมดนะ3 4 5ได้หมดเลยการกระทำคำพูดอะไรเปลี่ยนได้หมดเลยแต่อันดับหนึ่งเลยถ้าเปลี่ยนแล้วข้างล่างคือเปลี่ยนทั้งหมดแล้วเปลี่ยนทันทีคือเปลี่ยน being แล้ววันนี้ที่เข้ากับตรงที่สอนเธอพอดีเลย คือ being ต้องเป็นคนนั้นน่ะต้องเป็น star ก่อนอ่ะ being คนเป็น star กับคนเป็น teacher เฉยๆอ่ะเป็นครูสอนเฉยๆครูในมหาลัยเฉยๆซึ่งไม่ได้ดูถูกคนในมหาสอนในมหาลัยนะแต่ว่า คนมันให้ค่ากับสิ่งที่เขามันหายากครูในมหาลัยเต็มไปหมดใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่า อ๋อครูคนนี้แม่งไปรับงานประจำ มาสอนอะไร มาสอนการดีเจ ในเวลาว่าง นะเป็นมหาครูสอนดีเจมหาลัยจุดๆค่าตัวเท่าไหร่แบบนั้นมาสอนพิเศษ no กูคือดารา กูคือดวงดาว international นี่เขาเป็น international นี่เขาเป็น international being ก็ต้องโชว์ตอนนั้นตลอด หมายความว่า key คืออย่างนี้ คุณต้องถามนะ ผมไม่ key แพงนะ เพราะทุกอย่างที่คุณจินตนาการจำไว้เมื่อไหร่ที่คุณจินต key คือคุณไม่มีทางได้อะไรที่คุณไม่ใช่ vibration นั้น get ปะคุณไม่มีทางได้อะไรเลย ถ้าคุณไม่ใช่ vibration นั้น ถ้าคุณ vibration เป็นคนจน ต่อให้มึงทำงานหนักมากแค่ไหนก็ยังจนอยู่ ไม่มีทาง แต่ถ้าคุณจำไปเป็น vibration คนรวยก่อน vibration คือ feeling ความรู้สึก feeling คนรวยก่อน ยังไงมันก็รวย คุณไม่มีทางได้สิ่งที่คุณไม่ใช่ vibration นั้น ไม่มีทาง แต่คุณรู้ไหมเคล็ดลับคืออะไร เคล็ดลับคือเวลาคุณจินตนาการ คุณเป็น vibration นั้นเลย เวลาคุณนึกภาพ คุณเป็น vibration แล้วคุณรู้สึกไหมเวลาคุณจินตนาการแล้วคุณรู้สึกเป็นคนนั้นไหมล่ะ จินตนาการแล้วรู้สึกเป็นคนนั้นไหมรู้สึกเวลานึกภาพตัวเองแบบกูแม่งซูเปอร์สตาร์กูโคตรเท่กูอินเตอร์ feeling มาเลยใช่ไหม
มาเลยครับ
feeling นั้นแล้ว act แบบนั้นตลอด คุณเราต้องไปหาคนที่มันเป็นโมเดลเราอะนี่คือ key เลยหาคนที่เราเป็นโมเดลเราว่าไอคนที่เป็นโมคนแบบนั้นแม่ง act แบบไหนทำแบบไหน พูดแบบไหน เดินแบบไหน ยืนแบบไหน แล้วกูแบบนั้นตลอดกูคงความเป็นตัวตนแบบนั้น กูคือ star เข้าใจป่ะผมก็ใช้มุกเนี้ยตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็ตั้งแต่เป็น conductor เริ่มเป็น conductor ใหม่ๆนะผมไม่ดูไอ้พวกนักเรียนกูไม่สนใจเพื่อนกู กูดูคนที่แม่งเป็นซูเปอร์สตาร์ conductor มันเดินยังไง มันเท่ยังไงภรรยาต้องระดับไหน ในหัวคุณคิดไปเรียบร้อยแล้ว เวลาคุณอยู่ในคลื่นจินตนาการแบบนั้นเนี่ย คุณอยู่ในคลื่นไหนพูดง่ายๆเวลาคุณจินตนาการคุณอยู่ในคลื่นนั้นทันที คุณเป็นคนนั้นทันที get ปะ you are it คุณเป็นคนคนนั้นทันทีเวลาคุณจินตนาการ แล้วการกระทำเนี่ยออกมาตามคนคนนั้น แต่คนส่วนใหญ่มันใช้การกระทำไปชดเชย สิ่งที่เขาไม่มี get ปะมันไปทำชดเชย สิ่งที่เขาไม่มีมันก็เน้นทำงานหนักอยู่นั่นน่ะทำงานหนักในเลเวลต่ำอ่ะ สมมุติว่าอ่ะถ้าเกิดเป็นเปรียบเทียบ ถ้าเกิดเธออยู่ในระดับครูสอนเด็กๆทำเป็นดีเจคือเป็นงานประจำถ้าเกิด being เธอเป็นคนนั้น เธอก็จะบอกว่าวิธีรวยอย่างเดียวของกูก็คือ สอนเยอะๆ นี่ ก็เอาการกระทำมาชดเชย เอาการกระทำเยอะๆ มาชดเชยไอ้ความที่กูไม่เป็น being ความที่กูไม่ได้เลิศได้เลยนะ กูก็เอาความกระทำมาชดเชย แต่ being กูคือซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้นกูสอนคนที่แม่งเลิศเท่านั้น กูสอนคนที่แม่งเอาจริงเท่านั้น กูสอนค่าตัวกูก็ต้องมีค่าตัวของกูตามระดับซูเปอร์สตาร์นี่คือ being ของกู กูไม่เอาการกระทำเยอะๆไปชดเชยความไม่เป็น being get ป่ะ นี่คือสิ่งนั้น แล้วมันใช้ได้กับทุกเรื่อง คุณต้องจินตนาการ อะไรที่คุณจินตนาการได้ คุณเป็นคลื่นนั้นเรียบร้อยแล้ว เข้าใจป่ะ นี่คือคนไม่รู้เรื่องนี้ คนคิดว่าต้องเป็นก่อน ต้องไปทำงานเยอะๆก่อนถึงจะรวยได้
เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่
100 ล้านแรกของอาจารย์ที่อาจารย์ดูว่า คนที่เป็นเจ้าของตึกเนี่ยเขาเดินยังไงแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของอาจารย์เลยอะ
ใช่ ใช่ เดินยังไงจริงๆเดินการเดินก็สำคัญนะคุณต้องไปรู้สึกว่าการเดินมันเป็นคือการเวลาเรานั่งสมาธิเฉยๆอ่ะ มันยากที่จะแค่จินตนาการแต่เมื่อไหร่คุณเอาร่างกายเข้ามาเกี่ยวด้วยอ่ะ เนี่ยผมตอนเช้าเนี่ยถ้าผมวิ่งนะถ้าผมแบบว่า คือเขาแม้แต่เดินไม่เดินก็วิ่งอ่ะ หรือเดินเร็วอ่ะ ผมก็จะแบบ คือตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากพลังงานมันมาแล้วไงพลังงานมันมาแล้วคุณจะ affirmation
อืม
คุณพูด affirmation หรือ รู้จัก affirmation ไหม self talk
อืม
พูด self talk ยังไงเนี่ยมัน power เยอะกว่าเยอะเลยเพราะมันปั่นพลังงานด้วยร่างกายไปด้วยไง
อืม อืม
ผมบอก ฉันเป็นคนที่หุ่นดีมากฉันเป็นคนที่หน้าเด็กตลอดกาลฉันเป็นคนที่สุขภาพโคตรดีฉันเป็นคนที่รวยขึ้นทุกวันแค่กูวิ่งแค่นี้กูก็รวยขึ้นทุกวันกูรวยขึ้นทุกวันทุกก้าวที่กูวิ่งทุกก้าวที่กูวิ่งกูคือ1 ล้านแค่เนี้ยกูไม่ต้องทำอะไรมากกูแค่วิ่งกูก็รวยขึ้น
อืม
คุณแค่สั่งจักรวาลแค่นี้แม่งมาง่ายมากแต่ถ้าคุณอยากจะต้องไปทำงานหนักก็แล้วแต่เรา <laughs> ก็แล้วแต่คนแต่คนส่วนใหญ่มันจะอยู่ในคลื่นนั้นไง
อืม
แต่ว่าถ้าคุณมาดูคลิปนี้ มันไม่ใช่ฟลุกนะ คุณเตรียมพร้อมนะที่คุณอยากจะเชื่อเพราะคุณไม่กดมาดูฟังถึงตอนนี้หรอก <laughs> คุณไม่ฟังถึงตอนนี้หรอกถ้าคุณ ไม่คิดว่ามันเป็นไปได้
อืม
ใช่ไหมถ้าคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันก็คิดว่าผมโม้แล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไม่ดูแล้ว
จริงจริง
ใช่ไหม
จริง
แต่ว่าเนื่องจากคุณเนี่ย ก้าวมาทางนี้แล้วเนี่ย
พร้อมแล้ว
ลองดูซะหน่อยไหมใช่พร้อมไหมเพราะคุณอยู่ในคลื่นนั้นแล้ว
ใช่
act เหมือนคนคนนั้น act เหมือน star I am star พูดกับตัวเองว่า I am a star I am a star I am a star แล้วก็ act เหมือนคนคนนั้นไปว่าปรากฏตัวที่ไหน ห้ามไม่เขาคิดว่าเรา ไม่ได้หมายความว่าคุณไปที่อะไรทำตัวสบายๆไม่ได้นะแต่ว่า being มันคือ star กูพูดกับตัวเองตอนนั้นกูคือ someone กูคือ someone
ก็เราเป็นแบบนั้นอะใช่ไหมก็เราเป็นแบบนั้นเราก็แสดงออกแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่แล้วถ้ามีคนมาขอถ่ายรูปหนึ่งคนก็คือเฮ้ยนี่เห็นไหม
confirm หลักฐาน
confirm ใช่มันไม่ใช่บอกว่าโหแค่คนเดียวเองโหกระจอกแล้วก็แบบ แล้วก็ปัดไปอ่ะปัดไปอ่ะเข้าใจป่ะไอคนที่ปัดไปแปลว่าเขายังไม่คิดว่าเขาเป็น
เขาปฏิเสธ
ใช่แต่ว่า
ต้อง appreciate นะอาจารย์นะทุกคนที่มา
ใช่ ไม่แต่คนที่หนึ่งคนหนึ่งคนแรกเราก็ confirm เลยไงก็เหมือนบาทแรกที่คุณกำไรอ่ะบาทแรกที่คุณกำไรคุณก็บอกกูรวยแล้ว
จริง
นี่แหละกูรวย
รวยขึ้นจริง
กับไอคนที่บอกว่าถ้าไม่100 ล้านไม่รวยถ้าไม่พันล้านไม่รวยพอได้พันล้านก็เปรียบเทียบกับคน2,000 ล้านกูยังจนอยู่เอาไหลวะเนี่ยเข้าใจป่ะมันจะมีคนที่ไม่ appreciate ไม่ gratitude ไม่ นี่แหละ
อืม
แต่ว่าคุณจะต้องไม่ต้องรอวันวันไหนเลยถ้าคุณจะรวยไม่ถ้าคุณจะดังถ้าคุณจะเป็นคนสำคัญ คุณต้องเป็นตั้งแต่วันนี้เลย เป็นตั้งแต่วันนี้เลยก็คือ day มันเปลี่ยน being แล้วมันเปลี่ยนทันทีเวลาคุณเปลี่ยน
ตอนนี้เลย
being มันเปลี่ยนทันทีแล้วมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนการกระทำมันเปลี่ยนการคิดมันเปลี่ยนความเชื่อมันเปลี่ยน ทุกอย่างที่ออกมามันเปลี่ยนการกระทำคุณโดยอัตโนมัตินะจิตใต้สำนึกของเรานี่มันมีความฉลาดอยู่ พอเราเปลี่ยน being ปุ๊บมันไปหาวิธีมันไม่ต้องมาเรียนอะไรกันเยอะแยะ มันไปหาวิธีอัตโนมัติของมันเองเลยอะ
อืม
แล้วมันเหมือนเราฉลาดขึ้นมาเองเหมือนกับตอนที่ผมเล่น แข่งว่ายน้ำเนี่ย พอผมตัดสินใจว่ากูเป็นนักว่ายน้ำที่เก่ง กูจะไปถึงตรงนั้นก่อนคนอื่นเลย แม่งเทคนิคอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้อะมันแล้วมันว่ายเร็วมาก
มันเหมือนมาเองเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ มันเหมือนมาเองมันเป็นแบบนี้เลย ตอนที่พี่เรียน skill อะไรก็ตามเนี่ย เมื่อไหร่ที่เรานิยามว่า กูคือระดับโลก กูคือ conductor ระดับโลก ร่างกายท่าทางมันสมองอะไร มันปรับให้เราเอง เพื่อที่เราจะเป็นคนนั้น
อืม
กับ versus ต้องไปนั่งเรียนเรียนพิเศษเรียนโน้นนี้โน้นนี้
เพราะเขาจะรู้สึกว่าจะเป็นอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
มันถึงได้ตาม
แล้วร่างไม่แล้วร่างกายของเรามันมี wisdom ไงเหมือน intelligence
อืม
เหมือนเป็นปัญญาปัญญาที่มันเหมือน AI ตอนเนี้ย
อ่า
อืม
จริง ๆ ถ้าเราให้มันก็คือปัญญาเดียวกันนะ มหาปัญญากับปัญญา มหาปัญญากับ AI อ่ะก็อันเดียวกันนะจริง ๆ แล้ว
อืม
มันคืออันเดียวกัน มันคือ intelligence อันเดียวกัน โลกนี้มี intelligence อันเดียว ปัญญา เพราะฉะนั้น เวลาคุณสั่งการว่า เหมือนเวลาเราสั่ง prompt AI ใช่ไหมล่ะ
อืม
คุณคือนักการตลาดที่เก่งที่สุด เขียนหัวข้อให้ผมหน่อย get ป่ะ เวลาเราสั่ง prompt AI เราจะต้องบอกบทบาทให้เขา
อืม
เหมือนกันเวลาเราสั่งสมองของเราเนี่ย เราก็บอกบทบาทให้เขา กูคือ ดีเจระดับโลก
อืม
เพราะฉะนั้นแม่ง เหมือนกับผมอะผมสั่งตัวเองกูคือ conductor ระดับโลก เพราะฉะนั้นท่าทางมาด การปฏิบัติตัวการวางตัวมันออกมาเองเลย ตอนผมเรียนปริญญาโท ผมดูไม่เหมือนนักดนไม่ผมดูไม่เหมือนนักศึกษา ผมดูเหมือนมืออาชีพระดับโลก เพื่อนๆผมไม่ยัง conduct เหมือนเด็กเพิ่งเริ่ม เพื่อนๆผมที่เรียนปริญญาโทด้วยกัน ผม conduct คุมวงเหมือนมืออาชีพ เหมือนคนที่รู้งานแล้ว แล้วเวลาไปสมัครงานใครจะได้งาน เข้าใจปะก็คนที่มืออาชีพ get ป่ะนี่ผมถึงเป็นระดับโลกได้ไง แม่งอาชีพนี้แม่งแข่งกันจะตายห่าอาชีพนี้แม่งเรียกว่าเฉือนเชือดคอกันเลยอ่ะมันไม่ใช่มีได้งานแค่ได้งานก็เก่งแล้วอ่ะ นี่คือ key คุณจะต้องเป็นคนนั้นตั้งแต่วันนี้เลย ตั้งแต่ตอนที่คุณตัดสินใจ แล้วมันเกิดขึ้นทันทีนี่คือวิชาสูงสุดเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากจะเรียนนะ จริงๆวันถ้าใครอยากจะเรียนลึกมาวันที่ 7 ธันวาคมนะครับหรือเรียนออนไลน์ได้นะ เรียนออนไลน์ได้จริงๆจะเน้นออนไลน์มากกว่าแล้วเดี๋ยวนี้เพราะมันจะเริ่มเต็มละ7ธันวาจะเริ่มเต็มละก็ถ้าใครมาเรียนออนไลน์ ตอนนี้คอร์สชื่อว่า 55 ข้อ 555 ล้าน มันจะมีเทคนิคเด็ดๆโลกภายใน 27 ข้อ โลกภายนอก 28 ข้อ ต้องสอนโลกภายในก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้ก็ ชดเชยด้วยการกระทำเหนื่อยๆ
เหนื่อยเหมือนเดิม
ใช่ก็ชดเชยด้วยการกระทำเอาอันนั้นเป็นคนที่โลกภายนอก คนทั่วไปต้องสอน แต่ว่าชอบสอนกันนะแต่ว่า เนื่องจากผมเป็นอาจารย์เบอร์หนึ่ง ของประเทศ ผมต้องสอนเรื่องสำคัญสุดก่อน คือเรื่องภายใน 27 ข้อ แล้วโลกภายนอก 28 ข้อ เรามาเจอกันวันที่ 5 ธันวา
7
7 ธันวา 7 ธันวา อ่ะ
วันที่ 5 มี วันที่ 7
บอก ราคา
นะทางนี้เหรอ
เออ นั่งนี่เลยนะนั่งเลยก็ได้
โอเค ใครที่พร้อมแล้วนะคะ ที่จะรู้วิธีการทำเงิน 55 ข้อ 555 ล้านนะคะ มาเจอกันวันที่ 7 ธันวานะคะ เรียนเป็นออนไลน์พร้อมกันทั่วโลกนะ ตอนนี้ลงทะเบียนเพียงแค่ 6,900 บาทนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเรียนสดเป็นโซน A ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ เหลือที่จำกัดแล้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 11,900 บาทนะ จากราคาเต็ม 30,000 นะคะ แล้วก็ได้ออนไลน์ไปด้วยนะคะ ส่วนโซน B จะอยู่ที่ 9,900 นะ จากราคาเต็ม 20,000 นะคะ ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ Exclusive กว่านั้นนะคะ มาเป็น dinner coaching กับอาจารย์ได้นะคะ เรียนสัมมนาเสร็จตอนเย็นอยู่ดินเนอร์กับอาจารย์ แล้วก็รอรับการ coaching แบบพิเศษเลยนะคะ จากราคาเต็ม150,000ลงทะเบียนวันนี้แค่ 69,000 บาท เหลืออีกแค่ 2 ที่สุดท้าย ลงทะเบียนตอนนี้ได้เลยนะคะ อยู่ทักไปที่ LINE @bundit แล้วไว้เราเจอกันวันที่ 7 ธันวา